สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวปีนักษัตรปีมะเส็งนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ กับ สิบสอง เรื่องราวในเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ขอไพ่พรหมญาณอวยพรอวยชัยทุกๆคนด้วยนะคะ สิบสอง เรื่องราวนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ วาสนาเรื่องแรก วาสนาพระวิษณุกรรมนะคะ การก่อร่างการสร้างนะคะ การปลูกบ้าน การปลูก การสร้างฐานะนะคะ ช่วงนี้นวัตกรรมใหม่ๆ เอ่อ จะดีจะโดดเด่นในความสามารถของคุณนะคะ เออ <laughs> พวกวิศวกร วิศวกรรม นวัตกรรม อย่างเนี้ยจะโดดเด่นมากในช่วงเดือนนี้นะคะ วาสนาดีนะคะ จะได้สร้างตัวตน ได้สร้างบ้าน อืม หรือรีโนเวทบ้านก็เป็นไปได้นะคะ การได้แก้ปัญหาต่างๆ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ อ่ะ ต่อไปการเงิน การเงินเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ การเงินพระทักษะนะคะ ระมัดระวังนิดนึงเนาะ อาจจะต้องช่วยเหลือคนอื่นเรื่องการเงินนะคะ การเงินอาจจะไม่ได้ดั่งใจในเดือนนี้สักหน่อยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะต้องไปรับผิดชอบหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องการเงินนะคะ ส่วนการเงินจะมาก็อาจจะมาได้เกี่ยวกับการไปช่วยคนอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ การรักษาการเยียวยานะคะ จะทำเงินให้นะคะ ถ้าคุณติดสินบนใดอย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ เงินทองจะได้ เอ่อสะพัดราบรื่นดีนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวอะไรกับการบนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับความสำเร็จหรือการเงินนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ หลักฐานบ้านช่องเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะ ไพ่กุมารทองนะคะ ช่วงนี้มีเมตตามหานิยมนะคะ บ้านดีนะคะ มีความสุขดีนะคะ มีโอกาสได้เงินจากที่บ้านก็เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะได้กลับบ้านก็เป็นไปได้บ้านเก่า บ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ประมาณนี้นะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่สี่ พ่อแม่ญาติพี่น้องช่วงนี้เป็นอย่างไร พ่อแม่ญาติพี่น้องหนุมานก็ยุ่งๆนะคะ เขามีความยุ่ง มีธุรกิจ มีสิ่งที่ทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เออ พ่อแม่ญาติพี่น้องยุ่งๆนะคะ เออ เขามีเป็นคนที่ส่วนใหญ่พวกเขาจะกระตือรือร้นหรือสนใจหน้าที่การงานธุรกิจของแต่ละคนนะคะ ใน ในครอบครัวเนาะ เออ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่ห้านะคะ บุตรบริวารเพื่อนฝูงเป็นอย่างไรนะคะ บุตรบริวารเพื่อนฝูงนะคะ พญาครุฑกับนางกากีนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องใส่ใจดูแลบุตรสักหน่อยนะคะ เออ คุณอาจจะต้องช่วยเหลืออุ้มชูดูแลบุตร อืม หรือว่ามิตรสหายเพื่อนก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ กัลยาณมิตรที่เข้ามาที่คุณรู้จักอาจจะต้องไปช่วยเหลืออบอุ้มดูแลนะคะ อืม อ่ะต่อไปนะคะ ช่วงนี้อุปสรรคคืออะไรนะคะ อุปสรรคในเดือนนี้นะคะ ว้าว พระเพลิงนะคะ อุปสรรคก็ระมัดระวังเรื่องร้อนอกร้อนใจนะคะ อืม ฟืนไฟนะคะ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ความร้อนเป็นอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นใจร้อนนะคะ เอ่อ ฟืนไฟนะคะ ก็ระมัดระวังเนาะ มันเป็นอุปสรรคในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ให้ใช้ความใจเย็นนะคะ อย่าใจร้อนเนาะ หรือไม่ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเติมไฟให้ตัวเองนะคะ เหมือนแบบ เราจะต้องมีพลังในตัวเองอะ มีไฟนะคะ เหมือนไฟมันมอดอะ เวลาจะทำอะไรรู้สึกเหมือนแบบท้อ รู้สึกเหมือนแบบไม่มีไฟ ไม่มีกำลังใจ ไม่มีพลังอะไรประมาณนี้ ถ้าเติมสักหน่อยจะดีนะคะ อ่ะ ต่อไปความรักเป็นอย่างไรนะคะ ความรักว้าว พระแม่ปารวตีนะคะ ความรักดี โอกาสความรักที่เขาจะหยิบยื่นมาให้นะคะ คนโสดนะคะ มีเกณฑ์จะพบรักกับคนที่เขายื่นความรักดีๆมาให้นะคะ อืม เป็นอะไรที่แบบอยากจะมาเติมเต็ม อยากจะมีความโรแมนติกให้เลยนะคะ ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์จะได้บุตรนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ความรักดีนะคะ ต่อไปนะคะ โรคภัยนะคะ สุขภาพเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะ สุขภาพเทพพระพฤหัสบดีนะคะ ก็เป็นไปตามอายุเนาะ อายุคุณประมาณไหนนะคะ ก็เป็นไปตามนั้น อืม ไม่ได้มีอะไรที่ต้อง เอ่อ เขาเรียกอะไร ต้องวิตกกังวลมากมายนัก มันก็จะเป็นไปตามอายุอะ อายุเราประมาณไหน เราก็ต้องดูแลใส่ใจสุขภาพไป มันออกกำลังกายเยอะๆก็ดี ก็ แล้วก็ระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากการเดินทางหรือว่าหน้าที่การงานนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับกระดูก การเจ็บแข้งเจ็บขานะคะ ก็ระมัดระวังเนาะ อืม อ่ะ ต่อไปนะคะ ไพ่ช่วงนี้ความสุขของคุณคืออะไรนะคะ ความสุข ว้าว เทพอาทิตย์นะคะ การสร้าง การเริ่มต้นชีวิตใหม่ แสงสว่างนะคะ ความสามารถของคุณจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ความโดดเด่น ความเป็นผู้นำของคุณจะทำให้คุณมีความสุขในช่วงนี้นะคะ อืม การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มันจะทำให้คุณมีความสุขด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปเติมไฟในตัวเอง ให้ เอ่อ มีไฟเพื่อที่จะทำหน้าที่ต่างๆได้ดีนะคะ ไพ่พระอาทิตย์อะ ไพ่แห่งความเป็นผู้นำนะ ถ้าคุณได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ในช่วงเดือนนี้เนี่ย มันจะทำ มันจะดีนะคะ จะทำให้คุณมีความสุข อืม อ่ะ ทีนี้มาดูการงาน การงานเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะ การงานนะคะ กรรมเทพ การงานจะดีนะคะ โดยเฉพาะงานอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัว งานอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์จะโดดเด่นมากนะคะ ออนไลน์การสร้าง นวัตกรรมวิวัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยจะดีมากนะคะ เออ อาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเกี่ยวกับหน้าที่การงานมาให้คุณก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ การงานดีนะ มีเมตตามหานิยมนะคะ ต่อไปนะคะ ชื่อเสียงลาภยศ หรือว่าโชคลาภเป็นอย่างไรนะคะ ทศกัณฐ์ออกรบระมัดระวังเรื่องวุ่นวายใจจากคนรอบข้างนะคะ คนอื่นอาจจะทำให้เรารู้สึกวุ่นวายใจ อืม เรื่องร้อนใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ เออ ช่วงนี้นะคะ โชคลาภเงินทอง มันได้มาจากความรู้ความสามารถของคุณนะคะ เสี่ยงโชคไม่ค่อยมีนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้เรามาดูสุดท้ายท้ายสุดเรื่องที่ สิบสอง ว้าว พระแม่ลักษมีนะคะ จัดไปนะคะ ชาวปี ปีมะเส็งนะคะ <laughs> กำลังดู เอ๊ะ ใช่ปีไหน ชาวปีมะเส็งนะคะ หน้าจอโทรศัพท์เปลี่ยนเป็นพระแม่ลักษมีนะคะ โชคลาภเงินทองความรักดีๆนะคะ จะเข้าหาตัวนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ทำตัวให้สวยให้หล่อดูดีเข้าไว้นะคะ จะได้ดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ อย่างไรแล้วคุณจะมีโชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามา มีช่องทางการเงินการงานใหม่ๆเข้ามานะคะ มีเมตตามหานิยมนะคะ ไปที่ใดทุกคนก็จะให้ความเอ็นดูความรักนะคะ อ่า ดีจังเลย ช่วงนี้ความรักโดดเด่นด้วยนะคะ คนเกิดปีมะเส็งก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ